ล่าสุด ปูอนุวัฒน์เปลี่ยนจนจำไม่ได้ เคยขึ้นหน้าหนึ่งทุกฉบับ ปูอนุวัฒน์เปิดชีวิตในวงการบันเทิงกว่า สามสิบแปด ปี ที่ได้โลดแล่นอยู่ในวงการ พร้อมกับได้เผยเรื่องราวทำนางเอกขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับมาแล้ว ประกาศแต่งงานสายฟ้าแลบกับอดีตนางเอกดัง ขวัญฤดีกลมกล่อม พร้อมทั้งเคลียร์ประเด็นเป็นคุณแม่สุดหวงสแกนหนุ่มๆให้ลูกสาว น้องหยดน้ำ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบแปด ปีที่แล้ว เล่นละครเรื่องแรกผลตอบรับเรื่องแรกดีมาก แฟนคลับเยอะมากเพราะเป็นละครตอนเย็น เป็นละครครอบครัว สมัยก่อนเขาเขียนจดหมายส่งมา พอละครออกไปได้สักระยะหนึ่งจดหมายมาที่บ้านเยอะมาก เป็นนางเอกยิ่งเล่นยิ่งปัง ปังทุกเรื่อง ช่วงนั้นภรรยาอย่างขวัญฤดีเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของวงการ เล่นเรื่องไรเรตติ้งดีปังทุกเรื่องไม่มีแผ่ว แต่อยู่ดีๆนางเอกสาวคนสวยอย่างขวัญฤดีก็ออกจากวงการเสียดื้อๆ ช่วงนั้นกำลังพุ่งๆเลย แล้วอยู่ดีๆหยุดเล่นละครไปเลย ก็ไปเจอเนื้อคู่ก็เลยได้ตกล่องปองชิ้น คือก่อนหน้าที่จะแต่งงานพี่ขวัญได้เป็นนางเอกอยู่เรื่อยๆ จนเรื่องล่าสุดดารายันได้มาเจอกับพี่ปูอนุวัฒน์ สมัยก่อนเวลาคบกันเราไม่ปิดบังเลย ไม่เลย พี่ขวัญกับพี่ปูนิสัยที่ตรงกันอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนเปิดเผย คือถ้าคิดจะคบอย่าหลบๆซ่อนๆ ที่อึ้งทั้งประเทศไม่ใช่ประกาศแต่งงานนะ ที่ช็อกเพราะว่าได้ขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐ ขวัญฤดีท้องแล้วจ้า ในสมัยก่อนคนยังไม่ยอมรับเท่านี้ พี่ขวัญคิดว่าในเมื่อคนเรารักกัน ลูกของพ่อก็คือคนนี้ที่เราคิดจะเอาเป็นสามีในอนาคต ก็ไม่ได้เสียหายอะไร เราไม่ใช่ท้องกับใครก็ไม่รู้ พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าหลุดออกไปได้ยังไง เพราะตอนนั้นพี่ก็แพ้ท้องมาก ทำรายการอยู่ก็ต้องหยุด ดีใจ ตื่นเต้น พี่ปูดูอันนี้ได้ลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าหนึ่ง ส่วนเรื่องการมีลูกก็ไม่ได้ตั้งใจเขามาเอง พอรู้ว่าท้องไม่ตกใจนะ ดีใจมากกว่า พี่ขวัญคิดว่าอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด แล้วเราก็ไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วมันเป็นชีวิตของเราที่จะสร้างครอบครัวขึ้นมา ถ้าใครว่าเราก็ไม่เป็นไร มันคือชีวิตของเรา แล้วเราก็รู้ว่าเรารับผิดชอบตัวเองได้ จริงไหมที่หลังจากมีน้องหยดน้ำ ชีวิตการเป็นนางเอกของพี่ขวัญก็จบลงตั้งแต่นั้น ถูกต้องค่ะ พอพี่ขวัญมีลูกมีครอบครัวจบสิ้นการเป็นนางเอกตั้งแต่นั้นมา พอเรามีลูกแล้ว ด้วยคาแรคเตอร์ของพี่ขวัญด้วยมั้ง ก็เลยไม่ได้เป็นนางเอกแล้ว พี่ขวัญไม่เคยคิดอะไรเลย ตอนนั้นมีแต่ความรู้สึกว่าได้ทำงาน มีผู้จัดมาจ้างเรา แสดงว่าเรายังมีคุณค่าอยู่ เรายังมีงานทำอยู่ แล้วกลับบ้านเลี้ยงลูก พี่ขวัญคิดแค่นั้นเอง ไม่เคยคิดน้อยเนื้อต่ำใจเลยจริงๆและตอนนี้เองก็ได้ทำหน้าที่แม่และภรรยาอย่างเต็มตัว อีกทั้งเจ้าตัวอย่างหนุ่มปู ยังเคยเผยเส้นทางชีวิตที่ได้หาความสุขจากการออกบวชด้วยว่า ได้พบกับความสงบที่แท้จริง ซึ่งที่จริงแล้วเคยหายจากวงการบันเทิงไปบวชเกือบหนึ่งร้อยวัน และได้หนีไปอยู่ที่เมียนมา โดยที่ไม่ได้บอกใคร นอกจากคนในครอบครัวเท่านั้น ขออนุโมทนาด้วยจริงๆค่ะ